จะได้ไม่เมื่อย
อะไร
สุดแล้วแม่
เราโชว์ความหล่อ
นี่ไง เดี๋ยวขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว ทำไมเก่ง
อ๋อ ไม่เขาเปลี่ยนแล้วเขาอยู่เรียบด่วนแล้ว
เอาเหรอ
ที่ใกล้สุด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ที่ใกล้สุด
อ๋อโอเคโอเค
ได้ป่ะได้ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
ก็อัปเดตของเรา
อัปเดต
เอาไปครับนะ fan meet ก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
อ่าจะมี fan meet ครั้งแรกนะ
เต้นมากตื่นเต้นมากๆก็เนี่ยอีก วันนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับตุลายี่สิบเก้าตุลาคมนี้นะครับเวลาสิบโมงเช้านะครับสามารถซื้อได้ทาง Ticket Major นะครับก็เอาจริงๆตื่นเต้นมากแล้วก็ พอเราเห็นสคริปต์เราตกใจมากเลยว่าเฮ้ยเป็นอภินิหารจริงๆเราจะทำได้หรือเปล่า คือแบบว่าตามธีมเลยอภินิหาร
สคริปต์มันยากยากขนาดนั้นเลยครับ
ไม่มันมีความอภินิหารซ่อนอยู่ ในใน ในสคริปต์แล้วกันนะครับ
ไม่อยากหลุดใช่ไหมไม่อยากหลุด spoil ใช่ไหม
มันต้อง
อะไรนะครับ
costume ที่โปรโมท
ตรงนี้เราขอบคุณขอบคุณทีมมากๆครับขอบคุณทีมมากๆจริงครับเพราะว่าจากคอนเซ็ปต์เลยอ่ะ กว่าจะมาเป็น final ก่อนที่จะถ่ายตัว เค วี หรือว่าถ่ายตัวครับผมได้เห็นถ่ายก็ ผ่านมา หลายขั้นตอนมากๆจริงๆครับผมกว่าจะได้ออกมาเป็น เป็น คอนเซ็ปต์นี้ครับ
ใส่ความเป็นอัพไปขนาดไหนครับสำหรับ fan meet
ความจริงก็คิดค่อนข้างนานครับผมแต่ว่าเนื่องจาก เราเราได้ชื่อ เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรามี way ในการ เรามี way ในการไป ที่เรามี way ในการทำงานที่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  align กันละกันแบบว่า align กับทีมงานทุกคนทุกคนมองไปในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาจริงๆความเป็นตัวเองเนี่ยไม่เคย ผมว่าไม่เคยหายไปในในทุกการทำงานที่เราทำเนาะไม่ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นใน ใน position ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นนักแสดงเองหรือว่าจะจะจะเป็น position อื่นๆก็ตามเออผมผมรู้สึกว่า มันมีความเป็นตัวเองอยู่เสมออยู่แล้วครับผมก็ คือความเต็มที่ <laughs> ก็
แสดงว่าใน fan meeting ครั้งนี้เรามีส่วน create ค่อนข้างจะเยอะมากเลย
ก็เอาจริงๆแทบทุกงานที่ผ่านมาเลยครับผมแล้วก็อยู่แทบทุก process เลยเพราะว่าอาถามพูดจริงๆตอนนี้เราก็เราก็
ใส่ไม่ได้สองงานแล้วนะ
อยากจะลองทำให้ให้ให้ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่า
แรงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอจริง
เออ
เออยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่พอจริงๆก็
เราอยากได้เวลาเพิ่มเหรอครับ
ใช่
ตายแล้วไม่ได้ตาม
วันหนึ่งมันมีสักเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่าเราก็เราก็มีพี่จัสตินที่ที่คอยอยู่เคียงข้างเราเป็นผู้จัดการของเราที่ที่เขาก็คอยดูแลแล้วก็นอกจากดูแลตัวเราเองแล้วเนี่ยก็ยังคอยดูแลตัวบริษัท
อัพอยากได้เวลาเพิ่มอัพไม่เหนื่อยหรอครับในการทำงานของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อุตสา การทำงาน overload ไปไหมเนี่ยอัพกับการ
ผมว่าผมรู้สึกว่ามันไม่พอ
โอ้เลิศว่ะ
ผมว่ามันไม่พอหมายถึงว่าหมายถึงว่า
เลิศครับ
มันมีหลายอย่างที่เราอยากทำมากๆแต่ว่าเฮ้ยมันเที่ยงคืนแล้วว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นหกโมงแล้วว่าไปกองนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่า
active ตลอด
เออมันมันรู้สึกว่ามันไม่พอจริง
มันจะมีเอฟเฟกต์กับสุขภาพไหมการอัพ
หลายคนมันโหมงานเกินไป
ก็ไม่แน่นะ <laughs> ก็ไม่แน่แต่ก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุด
อืมถ้าพี่ขอถามย้อนกลับไปถึง fan meeting เราวางไว้กี่คน
ไม่
คนอะไรอย่างเงี้ยเราวางไว้
วางไว้ยังไงกี่คน
หมายถึงว่าคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงว่า บัตรจำนวนบัตร
เฮ้ย
คนแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราวางไว้อะไรอย่างเงี้ยตอนตอนเนี้ยที่ที่จะเปิดขายบัตร
เฮ้ย ก็ ความจริงแล้วอ่ะไม่ตัวผมเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้คิดว่า ว่าต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่
อ๋อเออ
ขอแค่อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่อ่านสคริปต์มา มันสนุกจริงๆอ่ะมันสนุกจริงๆแล้วก็ถ้ามาให้กำลังใจกันได้เยอะๆก็อยากให้มากันเยอะๆ
อันนี้รอบเดียวใช่ไหม
ถ้ามันถ้ามันเยอะก็เพิ่มรอบไปเลย
อันนี้จะเป็นรอบเดียว
ก็ไม่แน
อ่า
คาดหวังไหมวันเปิดขายบัตรจะหมดภายในกี่นาที
จะโซเอา
ภายในกี่วินาทีกี่นาที
เออ
ความจริงก็ความจริงถ้าถามว่าคาดหวังก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วล่ะครับทุกคนไม่ว่าทำว่าทำเรื่องอะไรเนาะทุกคนก็มีความคาดหวังแต่ว่าเราก็รอดูครับผมรอดูว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พยายามคือเรามีหน้าที่ในการที่เราเต็มที่กับงานที่เราทำเรามีหน้าที่ในการที่เราต้องเต็มที่กับการซ้อมเราต้องทำให้มันเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้วันงานมันออกมาได้ perfect ในหัวเราที่สุด perfect ตามในหัวเราที่สุดอะไรเงี้ยก็
เราเรากัง
ผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงหรืออะไรยังไงก็ต้องรอ
ไม่ใช่เขาแบบจงใจ
สุดท้ายเราก็ไม่รู้อนาคต
เรามีกังวลในส่วนไหนที่สุดแบบว่า
ภาษา ในวัยรุ่นเก่งเก่งมาก
กังวลส่วนไหนเหรอ ทุกส่วนนะ <laughs> ทุกส่วนจริงๆไม่คือความที่เราเนี่ยได้ได้เห็นเบื้องหลัง
ใช่
ตลอด
นิ้วเบียด
การทำงาน
ระวังระวัง
เราก็รู้ว่าเออมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็ ความจริงแล้ว ก็แทบแทบทุกส่วนทุกส่วน
หลายคนอาจจะโดน guest
อะไรนะครับ
ได้รับเชิญแขกรับเชิญ
เออคนลุ้นมากว่าอาจ
guest แบบว่า guest ของเราจะมีเซอร์ไพรส์ยังไง
จะมีไหม
ลุ้นต่อไปครับ <laughs> ต้องลุ้นต่อไปต้องลุ้นต่อไป
แต่มีแต่จะมีเซอร์ไพรส์แน่จะเป็นเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหม
เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมต้องลุ้นกันต่อไปครับผม
พี่พอถามแทนแฟนๆคู่จิ้นของเราจะ comeback กลับมาร่วมเซอร์ไพรส์อีกอะไรอย่างงี้มีบ้างไหม
ก็
อ่า
ไม่แน่
ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูรอดู
<laughs> อืมครับถ้าปล่อย
มันชีวิต
อาจจะแฟนคลับ
เอาถามว่ามันเติมเต็มความฝันหรือว่าชีวิตเรา complete ไหมพอมาถึงจุดนี้แล้วที่แบบว่า
คือเติมเต็มความฝันไหมผมเชื่อว่ามันเติมเต็มความฝันแหละถามว่า complete ไหมอ่ะผมว่าไม่ complete ยังไม่ complete เรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา complete อ่ะเราจะหยุดพัฒนา ใช่ปะคือคือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา complete แล้วตรงนี้อ่ะก็แปลว่าเรา โอเคแล้วอ่ะกับสิ่งที่เป็นอยู่ถูกปะเราจะไม่ได้มีโอกาสก้าวไปข้างหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการที่เราไม่ complete ตลอดเวลามันคือมันคือความสนุกของการของการได้ทำงานตรงเนี้ยว่าเฮ้ยมันก็มีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่เคยทำมีอีกหลายบทบาทที่อาจจะยากกว่านี้ก็ได้อาจจะแบบว่าท้าทายกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่าการที่เราได้ก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆมันคือมันคือความสนุกที่เราได้ทำงาน รวมถึงพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่คอยเดินไปข้างหน้าของเรา
มีข้างหลังอะค่ะแฟนคลับ
คืออัพทำงานเยอะขนาดนี้แบบคือแบบอยากขอเวลาเพิ่มอะไรอย่างงี้เพราะว่าเราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวหรืออะไรยังไงครับหรือว่าอยาก
make money make money
คือเราร้อน พูดพูดง่ายๆคือแบบเราร้อนเงินหรือเปล่า
ผมรู้สึกว่าทุกงานที่ทำ ทุกงานที่ทำอะครับ คือจะพูดคือต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทุกงานที่ทำอ่ะเราพยายามเต็มที่กับมันให้มากที่สุดแล้วหนึ่งคือผมเป็นคน detail ผมเป็นคน detail ค่อนข้างมากแล้วแล้วเวลาการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราใช้เวลาค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะในการทำแต่ละงานเพราะว่าอย่างที่เคยเคยเป็นมาทั้งหมดตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะเต็มที่กับมันเสมอ
เออ
คือคือถ้ามีร้อยเราให้ร้อยทันทีเราเราไม่เราไม่เราไม่กักอะว่าเฮ้ยงานนี้มันแบบเล็กๆหน่อยก็แบบเอออาจจะแบบสักยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่มีทุกงานคืองานใหญ่สำหรับเราหมดทุกงานคืองานที่สำคัญสำหรับเราหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่เราทำทุกงานให้เต็มที่อ่ะมันก็มีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะเพราะว่าเมื่อไม่มีเวลาเข้ามามันถูกจำกัดด้วยเวลาแปลว่าเราก็ต้องทำให้ได้ภายในเวลาที่กำหนด
แล้วเรามีเวลาใช้เงินไหมครับ
อะไรนะครับ
เรามีเวลาใช้เงินไหมครับ เพราะเราเก็บเงินขนาดนี้
<laughs> ก็ทำงานก่อน
เออ คือเราอยากซื้อหรือตั้งเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไว้กับตัวเองหรือเปล่าเราเลยถึงแบบทำงานหนัก
เป้าหมายอนาคตของเราอะไร
ความจริง
ขนาดนี้ขอเวลาเพิ่ม
ความจริงเป้าหมายเป้าหมายเดียวในชีวิตเลยที่ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเป้าหมายเดียวในชีวิตคือเราอยากให้คุณพ่อคุณแม่เรามีความสุขแล้วก็สบายที่สุดแค่นั้นเราเราจะเหนื่อยเท่าไหร่ก็ได้เราจะเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าขอแค่พ่อแม่เราได้ได้มีความสุขแล้วก็สุขภาพที่สุด
ตอนนี้เขาสบายยังครับ เพราะเราก็
อะไรนะครับ
งานแน่นอยู่นะ
พ่อแม่ยังทำงานอยู่เลยครับก็ยังหยุดทำงานไม่ได้เหมือนกัน
อะไรเงี้ย อ๋อ อ๋อ คืออยากให้ให้
หรือว่าเราไม่ให้เขาหยุดเขาบอกเขาไม่ให้หยุดเขาไม่หยุดก่อนเลยอัพสามารถดูแลได้แล้ว
อะไรนะครับ ก็เขาแค่คือผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังทำมีอะไรต้องทำมีอะไรต้องทำอยู่ซึ่งผมรู้สึกว่าคุณแม่อะถ้าได้ทำอะไรสักอย่างเขาเขาก็เหมือนเราอะครับที่บอกว่าเขาอันหนึ่งคือเมื่อเมื่ออายุมากขึ้นอะตามตามตามร่างกายเนาะอายุอายุมากขึ้นมันก็จะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าการที่เราได้ใช้สมองตลอดเวลาอันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อมากนะแล้วก็แล้วก็เคยอ่านเคยอ่านเรื่อง
ตามความสามารถ
research อะไรพวกนี้มาด้วยก็ถ้าเราได้ใช้สมองตลอดเวลามันจะทำให้ในอนาคตหรือว่าเมื่อเราเมื่อเรามีอายุที่มากขึ้นเราก็มีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆน้อยลงเช่นกัน
แล้วเขาไม่เป็นห่วงเราเหรอ เราเป็นห่วง
เขาไม่เป็นห่วงเรา
อ๋อเป็นห่วงครับ
ท่านแล้ว
ไหมอ่ะ
เป็นห่วง
เขาเป็นห่วงท่าน
เขาเป็นห่วงเรา
<laughs> เป็นห่วง
เพราะว่าเรา
เราทำงานขนาดนี้
ครับเป็นห่วง ก็เป็นห่วงแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่าเราทำเพื่ออะไรเราเราทำเราทำเพราะอะไรอะไรเงี้ยก็ผมว่ามันคือความมันคือความที่เราให้กำลังใจกันและกันมากกว่า
ตาราง
ต้องต้องพูดว่าคุณแม่ให้กำลังใจผมมากกว่า
ตารางของเราเจ็ดวันคือไม่มีเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองเลยเหรอ หรือว่าทำงานอย่างเดียวเลยใน
ไม่เออไม่ไม่ค่อยมีแต่ว่าหมายถึงว่า
เจ็ดวันนี้คือไม่ได้หยุดเลยเหรอ
ไม่มีครับแต่ว่าหมายถึงว่า
เจ็ดวันยาวมากี่วัน
อะไรนะครับ
ยาวลากยาวเลย
ไม่ หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันก็มีวันหยุดบ้างแต่ว่ามันก็จะโผล่มาแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยเราหยุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อ
นิดๆไม่ นิดๆหน่อย
เออ
ไหร่ที่เราหยุดเราก็จะได้แบบมีเวลาใช้กับครอบครัว
คืออาจจะสนุกกับช่วงอายุในการทำงานในช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยังรับเพิ่มได้อีกไหมครับ
ได้อยู่แล้ว
ๆก็คือโอโอกาสเข้ามาก็คือต้อง
<laughs>
คือโอกาสโอกาสโอกาสที่เข้ามาเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสนั้นจะเป็นโอกาสดีแต่ว่าเพราะว่าจังหวะที่โอกาสเข้ามาไม่มีทางรู้ได้เลยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราคว้าไว้หรือว่าเราลองทำอะไรแล้วหนึ่งคือถ้าเรามีอาวุธอยู่แล้วเนาะถ้าเราถ้าเราแบบว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเมื่อโอกาสเข้ามาอันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเนี่ยเรียกว่าโชคดีแต่ว่าความจริงแล้วอ่ะกว่าจะผ่านมาได้เราต้องเตรียมตัวมามากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับโอกาสขึ้นอยู่
คว้าไว้ก่อน
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ